มีน้องๆหลายคนครับที่ไม่ได้อยู่ในระบบฟุตบอลโรงเรียนที่อยู่ประจำกินนอนอยู่หอพักซ้อมเช้าซ้อมเย็นต่างคนก็ต่างมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป เช่น จากการวางแผนของครอบครัวครับที่อยากให้ลูกๆได้ยึดการเรียนหนังสือเป็นหลัก และให้การเล่นฟุตบอลเป็นลำดับรองลงมา โดยเลือกให้เรียนโรงเรียนที่เน้นวิชาการมากกว่าฟุตบอล แต่ความตั้งใจของน้องๆและคุณพ่อคุณแม่ที่ยังอยากจะเล่นฟุตบอล และเรียนรู้กับฟุตบอลอยู่ มีน้องๆอีกหลายคนครับที่เคยเข้าไปอยู่ในระบบฟุตบอลโรงเรียนกินนอนมาแล้ว แต่อยู่ไม่ได้อยู่ได้ไม่นานไม่ได้รับโอกาสเก่งไม่ทันเพื่อน หลายๆ คนถึงกับตัดสินใจไม่เล่นฟุตบอลต่อแล้วก็มีครับ น่าเสียดายครับ บางคนมีทักษะที่ดี มีสมองความคิดที่ฉลาด มีจินตนาการที่แตกต่างและสวยงาม แต่ขาดเรื่องความแข็งแกร่ง เพราะสรีระยังเล็กแข็งแรงไม่พอ การเคลื่อนที่และสปีดบอลช้ากว่าเพื่อนๆร่วมทีม จึงทำให้กลุ่มนี้ทีมนี้ได้เกิดขึ้นมาครับ เพื่อให้น้องๆเหล่านี้ได้เรียนรู้ร่างกายและจิตใจของตัวเอง เพื่อเรียกความมั่นใจขึ้นมาใหม่ เราจะพาไปพูดคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอน และผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีกันครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่คือทีมงาน DFC DEVELOPMENT FOOTBALL CLUB นะครับ ซึ่งเราก่อตั้งขึ้นมาใหม่ นะครับ วันนี้จะขาดไปหนึ่งท่านผู้จัดการทีมนะครับ ท่านติดภารกิจ แต่ท่านก็ฝากบอกมาว่าให้ตามสบาย ตอนนี้ผมก็เลยนำผู้บริหารทั้ง 4 รวมทั้งเขาด้วยเป็น 5 ท่านนั่นคือพี่อุ๋ยนั่นเอง นะครับ ท่านแรกนะครับ ผมอยากแนะนำนั่นก็คือพี่ตั้มนะครับ นี่คือทินเนอร์ของ ตาเสือนะครับ ในภาคเหนือเนี่ยของเขาเลย นะครับ ท่านที่ 2 นั้น N Plus Energy ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
New Energy Plus
New Energy Plus นะครับ พลังงานสะอาดที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ครับ
นะครับ นี่คือพ่อวินเนาะ
ครับ
ลูกจะไปเยอรมันอยู่แล้ว นะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นพ่อภูมิ
ครับ
นะครับนำเข้าอาหารญี่ปุ่นทุกประเภท นะครับ คือคนคนนี้พ่อภูมินะครับ และมาคนนี้ก็เป็นพ่อกันนะครับเกี่ยวกับจิวเวลรี่แต่ท่านมีธุรกิจเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ท่านยังอาจปิดบังนิดหนึ่งเพราะท่านเป็นคนขี้อาย <laughs> นะครับเอานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ นะครับ อยากจะ ถามท่านประธานนะครับ ท่านประธานDFC
อย่างนี้ครับกลายเป็นการรวมตัวของ ลูกของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนของลูกๆนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ซึ่งเด็กเหล่านี้ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในระบบ ต้องการพัฒนาเด็กเหล่านี้เผอิญได้มาคุยกับทางอาจารย์ส่งเสริมมาเพิ่ม
ครับ
ว่าเรามี วัตถุดิบอยู่ประมาณนี้ มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งไม่อยู่ในระบบนะครับ อยากจะพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ขึ้นมา
ใครจะเป็นคนปรุงใช่ไหมฮะอ๋อท่านประธาน
ครับฮะ ผมมีความมีไอเดียนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ที่ เรื่องการพัฒนาเด็กเนี่ย หลังจากที่อยู่ข้างสนามมานานนะฮะตามดูลูกเล่นฟุตบอลอะไรพวกนี้ เราก็หาเชฟที่ดี ยังไม่เจอเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยเด็กจะอยู่ในระบบ หมด ของเราก็จะไปอยู่ตาม academy บ้างอะไรบ้างแต่รวมเป็นกลุ่มเนี่ยยังไม่ค่อยมี ที่เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆนะครับที่มี ฟอร์มจริงๆอ่ะ ผมก็เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนๆน้องๆนะครับแล้วมา คุยกับอาจารย์ส่งเสริม ทำให้เกิดเป็น DFC ขึ้นมานะครับ เราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ ประมาณ3ปีนะครับ
3 ปีครับ
3 ปี
ใช่ใช่เราคุยกัน3 ปี
เราคุยกันไว้ได้3ปีฮะช่วงแรกเนี่ยเด็กจะมาแต่ละคนละที่เด็กที่นี่ไม่ใช่เป็นเด็กที่เคยเล่นด้วยกันมาก่อน
อาจจะต่อนะท่านประธานหรืออาจจะยุบใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> ครับ
แต่เบื้องต้นตอนแรกนะครับ3
เบื้องต้น
ปี
3ปี
พัฒนาเพื่อความเป็นเลิศ
ในท่านรองประธาน
ครับ ครับนี่คือเป้าหมาย3ปี
Develop FC
เป้าหมายครับ
ครับผม
จากที่
พัฒนา
คือสิ่งหนึ่งที่คุยกับทางพี่ตั้มกับทีมงานนะครับคือต้องการ พัฒนาเพื่อดึงศักยภาพนะครับนักฟุตบอล หลักๆก็คือลูกๆเรานะครับต้องการที่ให้โค้ชนะครับที่เราคิดว่าเราเลือกนะครับแล้วก็เห็นวิธีการที่จะก็เรียกว่ามององค์ประกอบทีมเพื่อความเป็นเลิศ
ครับผม
แต่เริ่มจากการพัฒนารายบุคคลที่อยากให้อาจารย์ดึงศักยภาพของแต่ละคนนะครับ
รับทราบครับ
ผมเคยได้ยินอาจารย์พูดคำหนึ่งครับเรามีเด็กอยู่20คน หรือ18คนแต่การพัฒนานะครับเขาเรียกว่าแต่ละคนขอให้พัฒนาทีละลำดับขั้นแต่มีคำหนึ่งที่ผมคิดว่าที่ผมว่าพูดแล้วขนลุกนะครับ
ครับ
ต้องมีอย่างน้อย 2-3 คนที่เป็นเลิศนะครับในสนามแห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าอยู่ในจุดเป้าหมายที่เราอยากสร้างลูกๆเรานะครับไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้โดยที่ให้อาจารย์เป็นคนปรุง นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราหวังร่วมกัน
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศตรีส่งเสริมมาเพิ่มนะครับ โค้ช DFC นะครับ DEVELOPMENT FOOTBALL CLUB นะครับผู้อำนวยการ OZ Football Academy ด้วยนะครับวัตถุประสงค์ของเราที่เราก่อตั้งกันขึ้นมานั้นคือ 1 เด็กของเราเนี่ย ไม่ใช่เป็นเด็กเกรด A และไม่ใช่เป็นเด็กเกรด B แต่ของเรานั้นเป็น C กับ D ผมมีหน้าที่ คณะกรรมการทุกคนมีหน้าที่ทำ C กับ B เหล่านี้ ขึ้นมาเป็น B บวกและขึ้นมาเป็นเกรด A ให้ได้นี่คือวัตถุประสงค์นะครับเราเอาคำว่า develop ไปจับเด็ก นะครับ develop ในที่นี้คือหมายความว่าเราจะต้องพัฒนาการ ไม่ว่าพัฒนาการในเรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการในเรื่องของความฝึก พัฒนาการในเรื่องความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมอบให้เขาให้มากที่สุดตอนนี้เนี่ยผมคาดการไว้อีก2ปีนะครับผลออกมาจะต้อง 80% ถ้าเขาเหล่านี้ยังอยู่ในระเบียบวินัยที่ผมวางให้ยังอยู่ในแบบฝึกที่ผมให้ไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน แต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์นะครับ3 สัปดาห์ยังไม่ถึงเดือนนะ วิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปวิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปแท็กติกทุกอย่างจะเปลี่ยนไป นะครับเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยให้เด็กมันปีแรกปีแรกให้เด็กมันเรียนรู้ให้เยอะไม่ว่าจะเป็นระบบ 4 3 2 1 3 5 2 4 4 3 3 4 4 2 ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ถ้าทุกคนเข้าใจบริบทในตัวเองที่จะเล่น สรุปแล้วผลลัพธ์จะได้อย่างไรนั้น ผมคิดว่านะครับมันเป็นสิ่งตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ตั้งแต่บน ลงมาโค้ช นะครับ แล้วก็เด็กนักฟุตบอล ดีไม่ดีมันอยู่ที่ในสนาม มันอยู่ที่ผืนหญ้าเหล่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องๆจะซ้อมแท็กติกวิธีการเข้าทำในเกมรุกครับ 4 วิธีครับโค้ชจะอธิบายซ้อมอย่างไรไปดูกันครับ
จะเล่นกับใครทีมไหนอาจารย์ไม่สนใจหรอกลูกเพียงแต่ว่าหนูทำให้ได้เท่านั้นเองมันจะติดตัวหนูไปตลอดชีวิต สมมุติว่าหนูไปเจอโค้ชแล้วก็บอกเฮ้ย4 3 2 1หนูก็เล่นได้เล่นมาแล้ว4 3 2 1ตอนนี้3 5 2เล่นได้เดี๋ยวต่อไปก็4 4 2เดี๋ยวต่อไปก็4 3 3หนูสามารถเล่นได้หมดเขาพูดอะไรมาครับโอ้ understand ง่ายๆ x 1ดูให้ดีถ้าอาจารย์เรียกใครไปนั่งแล้วนะ x 1เปี้ยง ดูให้ดี x 1ให้นี่ให้ x 2เข้าใจไหมครับ x 2จังหวะเดียวได้จังหวะเดียวปึ้งให้ x 3 x 3ขยับมาเสร็จปุ๊บ double ให้ตัวนี้ตัวนี้ขยับ double ไปนี่ ไอตัวนี้ให้แล้วไปไหนลูก ตอบหน่อย overlapping อันนี้เป็นธรรมชาติของฟุตบอลแต่หนูต้องฝึก เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ โอเคไปยืน
จากที่น้องๆได้ฝึกซ้อมการขึ้นเกมริมเส้นฝั่งซ้ายและริมเส้นฝั่งขวาครับ ต่อไปจะเป็นสถานการณ์ที่มีคู่แข่งและตัวประกบอยู่ในสนามด้วยจริงๆครับ มาดูกันครับว่าโค้ชจะแนะนำอะไรและเน้นจุดไหนบ้างครับ
สามอย่างจะรวมอยู่ในเนื้อเดียวกันวันนี้เดี๋ยวอย่างสุดท้ายจะเป็นอันนี้ นี่ หนูดูให้ดีนะ บอลจะอยู่นี่ อันนี้เป็นพี่หนุ่ม อันนี้จะเป็นพี่ไฟ อาจารย์จะอยู่นี่ strategy คืออะไร ฮะ strategy คืออะไรรู้ไหมลูกนี่ 3 5 2แล้วก็เล่นวันนี้แล้วก็เล่นอันนี้แล้วก็เล่นอันนี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการเล่น คือสมองของทุกคน คอปมาเล่นเขาก็มีกลยุทธ์ในการเล่น กูเก็บตัวแม่งร้อยล้านหมื่นล้านไว้6ตัว5ตัวเล่นแค่30-25นาทีกูพอ เพราะกูเสียไปแม่งค่ามหาศาลนี่แสนล้านที่เขาจะต้องเสียไป แมนยูเขามีกลยุทธ์ในการเล่นเพราะเขาจะลองทีมเสียปล่อยมันกูซื้อใหม่เห็นไหมนี่กลยุทธ์ในการทำทีมเพราะฉะนั้นเราอย่าลืม อาจารย์จะเก็บนี่แล้วนะโอเคไหม move ไป ยืน พี่หนุ่มเปิดบอลช่องนั้นไปเสร็จปุ๊บไอเดนบ้าถอยไอ้นี่ต้องถอยอัตโนมัติ มันจะลิงก์กัน ไว้ ดีมากไปแล้วครับ
เนี่ยแหละครับคือทีม Development FC ครับน้องๆทุกคนก็ตั้งใจครับพยายามจะฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาในการเล่นฟุตบอลของตัวเองครับ อย่างว่าครับนักฟุตบอลนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยกว่าจะถึงจุดเก่งเนี่ยก็มีระยะเวลาไม่เท่ากันครับบางคนเก่งช้าบางคนเก่งไวครับสุดท้ายแล้วครับคนที่จะเก่งได้เนี่ยก็คือคนที่ไม่หยุดเดินครับไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองขอให้น้องๆครับมุ่งมั่นและฝึกฝนต่อไปครับอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองแล้วไว้เจอกันครับ